ไปไหนครับ
ไปให้อาหารปลา
เหรอ
นี่ไง
อะไรครับ
ขนมปัง
โอเคไปเลย
ป๊าป๊าใครทิ้งทำไมใครทิ้งไม่ลงถังทำไมคนไม่ทิ้งถังขยะ
ต้องเก็บขึ้นแล้วไปทิ้งถังขยะครับไป
หนูเป็นเด็กดีด้วยเก็บขยะ เก่งมาก
ถือได้ไหมมีถือให้ไหม
เยี่ยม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  มีไหม
มี แต่มี30
ไม่อยากเยอะให้ทั้งขาเลย
โอ้ไม่ได้ ต้องแบ่งกันสิ
ไม่เอา
เดี๋ยวเขากินไม่ทั่วถึงนะ
หนูจะบินไปเลยเหรอทั้งแผ่นเลยเหรอ
ใช่อยากบินไปเลย
โอ้โห สุดๆไปเลย
หนูชอบบิน
รีวิวกินอาหารปลาด้วยไหม
เดี๋ยวแค่อาหารหมาก็พอแล้วแม่
จะให้ อะไรยัง อะไรยัง
บินอย่างนี้สิ
เอาเลย
โอ้โห
โอ้โห
เหมือนจะไกล อ้าว
โอ้โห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  หนูอยากเจอแบบนี้อีกอ่ะ หนูชอบ
สำหรับหนูมันใหญ่ไปเดี๋ยวมันมีแบ่งให้
โอ้ปลากินเต็มเลย
เห็นไหมถ้ามันไปไกลๆปลาที่อยู่
แย่กันแบบนี้
นี่เราไม่วางให้บินไปเรื่อยๆ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อืม